อ่า สวัสดีครับ นี่คือตอนแรกนะ ผมสมมติผมเข้าโปรแกรมมาแล้ว เข้ามาเนี่ย ผมจะมาอธิบายการ การพูดไมค์หรือการเกี่ยวกับโปรแกรม Camtasia นะครับ อะไรพอดีวะ อย่างแรก อย่างแรกนะครับ นี่คือแถบเมนูต่างๆ ไฟล์ นี่คือกดเริ่มใหม่ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดู สมมุติเรา import ขึ้นมา import นี้มา แล้วกด new เนี่ย ให้เรา save อันนี้ yes save no คือไม่ครับ cancel ออก เนี่ย no มันก็จะเริ่มใหม่ เนี่ย ตอนนี้หายหมดเลยครับ ส่วนอันที่สองคือ เปิดไฟล์ อันที่สามคือไม่รู้อ่ะ save project สมมุติเราเปิดมาไฟล์ไหน save project คือเปิดมาไฟล์ไหน save ในไฟล์นั้น save project as คือเลือกที่ save โอเคครับ ที่เหลือผมก็ไม่รู้แล้ว ผมอ่านเกมไม่ออก แค่นี้แล้วกัน อย่างแรกตรงนี้ เปิดโปรแกรมอัดหน้าจอ ออกหน้าจอครับ นี่ผมกำลังอัดอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> Import คือเปิดข้อมูล เช่น รูปภาพ เพลง วิดีโอที่เราอัดไว้ เปิดได้สามอันครับ แม่งน้อยชิบหาย อันนี้คือแบบเราทำเสร็จแล้วมันอันนี้มันมันเราไม่ได้นะ เราทำเสร็จมันก็จะลงได้ อันนี้แบบลง YouTube ลงอะไรอย่างงี้ครับ อะไร แคมบิน คือเราเปิดขึ้นมาสมมติเราเปิดขึ้นมา อ่ะ เปิดขึ้นมา นี่เปิดขึ้นมาข้อมูลที่เราเปิดจะอยู่หน้าไอ้นี่ อันแรก ตัวเราไป อันนี้ อันนี้คือเพลง เพลง เพลง ทุกคนคง ผม ผม ผมว่าอ่านอังกฤษออกนะ อันนี้คือคำ อันนี้คือ zoom pan audio คือเสียง อันนี้เอฟเฟกต์ อันนี้ movie เลยไม่รู้ เนี่ยเราจะดูอะไรเนี่ย เราไปปรับแล้วเราก็จะมาปรับนี่ โอเคครับ อันนี้คือตัวเล่นนะ เราจะดูแล้วกดนะครับ นี่เราลากลงมาก่อน นี่เราให้เราเลือก custom โอเค ลบ นี่เรากดเล่น กดเล่นครับ มาสองเอาก็สองเราเกี่ยวกับการเซตไมค์โอเคเนี่ยถ้าปรับไมค์ตัวนี้มันจะขึ้น โอเคครับ มันต้องมีปรับหน้าปรับข้างหน้าครับว่าจะเลือกหรือไม่เลือกแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาก่อน เอากลับยังไง ไม่มีแล้วกันอันนี้คือลบครับ อันนี้คือหยุดพัด อันนี้คือ stop save โอเคครับ อันนี้เมนูเหมือนกัน อันนี้พับหน้าจอ อันนี้คือออกครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ครับ